ถ้าเธอไม่เล่นอ่ะ เธอเอากรดอกสร้อยเราคืนมาเลย
เออ เฮ้ยเจอลูกศิษย์ข้างไข่ทวงเลยไงล่ะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันต้องอย่างนั้นด้วยเอ็นเอ็นสุดยอด เฮ้ยนี่ เอาใจเราไปเลยนายนี่ทุกอกเลย
<laughs>
มันต้องอย่างนั้นดิวะมันต้องอย่างนั้นดิวะเอ็น เดี๋ยวเดี๋ยวเธอไม่กดอยู่คนเดียวแหละเออมันต้องใจใจกันหน่อยอะเออมันต้องใจใจ ไม่งั้นข้าจะประกาศจับ เฮ้ยไอเอ็นมันมีตัวซอมบี้อ่ะ
ออก
โอ้ เอ็นมีตัวซอมบี้ด้วยอ่ะโอ้
คุณน้องอย่าเล่น
ช็อตไหนไม่ต้องการตัดออก
เอ็นเอ็นไปเอาซอมบี้มาจากไหนอ่ะ
ไม่ให้หรอก
เล่นโหมดซอมบี้วะ
ไม่ ไม่รู้ ได้มายังไงไม่รู้
เคยรู้อะไรบ้างวะเนี่ย นายเขาเล่นลูกซองนะจ๊ะ
ก็คือได้
อุ้ย ไม่ถนัดว่ะ
โอ้ เข้าตา เข้าตาทำไงอ่ะ
อะไรเข้าตาแฟดอะ
แป้ง
ล้างน้ำ
โอ้ย ลำไยเนี่ย อย่าให้ได้โมโหนะน้อง
ทำไมมันแหลก
ยิงหำแตกเลย
ใครยิงฉันวะ เอ้า
<laughs> ยิงให้เหลือให้นายไปยิง อะไรวะกระสุนปืนทะลุผ้าม่านไม่ได้อีหยังวะ ไอ้กระสุนหมด
อืมฉันตามปอมให้
ขอบใจ ใครยิงให้ไว้นายอ่ะ
โดนระเบิด
โอ้ย
โอ้ย โอ้ย ชิบหายแล้ว ชิบหาย โดนเลย โดน
ไปบุญทำอะไรวะ
โห อยากจะเรียกคูณ เล่นแป้งเต็ม
อืม
เต็มห้องเลย
ดื้อแล้วเหรอเดี๋ยวนี้ ไม่ใช่เดี๋ยวนี้หรอกมันดื้อมานานแล้วล่ะ
โอ้ยโดนป้อมยิงไอ้โง่ ไอ้โง่
ดื้อเหมือนแม่มันอะ
อ้าวป้อมหายไปแล้ว เฮ้ย
ออกไปหามอนเลยลูกไป มาเอา รุนโฟมเดี๋ยว <laughs> ไปคือเหมือนมอนพอไป ไป
สี่สิบ วี เอส สี่
ตาย ตายหาแน่ โดนด่าแน่
เอาไอ้นายไปไหนวะเมื่อกี้ไอ้นายมันยิงอยู่ตรงนี้ ปืนไงเจอปืนพลังแม่เหล็กเราไปไหน ไอ้นายมันยืนยิงเหมือนมันละละมือมาเล่นตื่นยังนายตื่นยัง <laughs> ไอ้นายมันใช้บ้องวะคนผู้ชมไอ้นายมันใช้บ้อง ถ้าแน่จริงเองใช้ อาร์ พี จี ดีวะ
ไม่
คุณผู้ชมไอ้นายมันใช้บ้อง
อย่าเลย เราโตแล้ว อายเขา
เมื่อกี้ใครวะบอก
เอ้ย
ตอนนี้บอกอายเมื่อกี้เมื่อกี้ใครวะ
มันเป็นการแสดงค่ะ พอดีเรียนจบ acting การแสดงมา
ไม่เชื่อมันคือความจริงคุณคนบิน
อืมลอยได้
คนบินลอยได้ไอ้นายเห็นปะ
ลอยลอย
คนลอยได้ ใครเอาไปกินนะ
ไอ้คนหายไปไหนวะ เฮ้ย คนหายต่อหน้าต่อตาเลยอะ
เขาตายเว้ย เขาไม่ได้หายเขาตายไอ้นายมันยิง
เออ
ยิงยากชิบหายไอ้ปืนหานี่ตี
เอา
ดึงไปกูใส่แม็กเยอะมานี่หว่า
โอ้ย โดนยิง
มันบาซูก้ายิงหนึ่ง
โอ๊ย <coughs> โดนลุมมาครับโดนลุม ข้างบนเพียบเลยเห็นไหมไอ้นาย
ตรงไหนวะ อยู่ข้างบนเหรอ
ข้างบนเพียบเลย โอ๊ย มันอยู่สามตัวไม่ได้ละไม่ได้ละ นักเก็บขวาต้องขึ้นแล้ว
โหมันหมอบอยู่บนเยอะเลยอะ
ใช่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  เออเคลียร์ข้างบนนี้ต้องเคลียร์ เจ มเอ้า ให้ตัวบินบินนี่โปปะเนี่ย เอ้ย เฮ้ย
ทำไมมันช้าวะทำไมนั่งมันช้า
เฮ้ยหลังหลังหลัง ตึบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะ
อะไรเนี่ย ทำไมมันพิ้วจังวะ
เออ เข้าคิวเลย
เฮ้ยเอ้ามาเกิดอะไรข้างหลังกูอีกวะเฮ้ยมันพิ้วแปลกๆอะ มันพิ้วแปลกๆอะนะ
เออกลับมาจอด
เฮ้ย ไอตัวนั้นมันพิ้วแปลกๆอะเดี๋ยวพวกกูใช้แต่ปืนสั้นวะ เฮ้ยน้ำโมมันไม่ธรรมดามันใส่ tactical มายิงเลยเว้ย เล็บโอ้โหเห็นเลยเล็บขบแตกเมื่อกี้โอ้โหเกือบถึงหำแล้ว เกือบถึงหำเลยอีกนิดเดียวมึงจะตาหำเกือบขาด
ใช่นโมนาย
เออไอ้ไอ้นายมันแซงอยู่แล้ว เรื่องธรรมดา นายโว้ย นาย
นะ
ใช้ใช้ปืนพกอ่ะยิง headshot ให้ได้สามสิบตัวมันจะได้ Desert เหมือนที่ผมได้
อืม
แรงอยู่นะ อ้าวกลัวขวานมาทำไมเนี่ย ชิบหายแล้ว
เฮ้ย
จึก
โอ้ยนี่รำคาญมาก
ตุ้มตุ้มตุ้ม
โอ้ยไม่ได้
มึงปล่อยรถดิ
No.
กูยิงอะไรของกูเนี่ย
วิ่งอย่างเร็วเลยบอกให้
ใช่
เอ๊ะ
หาคนไม่เจออะ
เฮ้ยมันเป็นเสียงเป้าเลยนะอะไร
ข้างบนข้างบน
ไอ้นายมันเก็บหมด
โอ้ขาดเสียงเป้ามึง
นั่นตายเลย
โอ๊ยอหย่างวะอ๋อ
โอ้พี่ไก่จะยิงทำไมเนี่ย
ขอ <laughs> ตัดหน้าอิน
ใครวิ่งถัดมา
โอ้ยเอ้ยเอ้ย มึงจะหนีไปไหน กูผิวกูผิวมึงยิงกูยาก
โอ้ตายเลย
ข้างไอ้อื่นเลย อันนี้มันหมดอะไรหมดแคร้งเหรอ
ใช่
คนข้างไฟแรงสูง ไอ้นายเคยดูปะ ที่บูธบิลิสเล่นอะ
อืม
ประมาท
ไม่ติดอันดับหนึ่งเลย
ไอ้นโมติดอันดับไอ้อื่นไม่ติดว่ะ อื่นอื่นอะไรของอื่นเนี่ย
เอื้อใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรของอื่นน่ะ เฮ้ยใช่อื่นหรือเปล่า
ก็คือที่นอนแล้วง่วงไม่ไหว
ไอ้หนาจากเราไปแล้ว
เราลองไปลงแรงกันไปสับมันมีสามคนตรงนั้น
จะลงแรงเหรอ
ลองเราลองว่ามันจะได้ไหม